สวัสดีค่ะ มาพบกับติ๊กเหมือนเช่นเคยนะคะ วันนี้ติ๊กพาทุกท่านมาชม วัวคอกบ้านๆนะคะ มาดูวัวคอกบ้านๆที่ฟาร์มติ๊กเองนะคะ มาดูลักษณะการกินหญ้า การแทะเล็มหญ้าของ วัวที่นี่กันค่ะ นี่จะเป็นวัวแม่ที่ตั้งท้องแล้วนะคะ อันนี้เป็นวัวแม่ที่ตั้งท้อง ฝั่งนู้นนะคะ สีขาวๆนู้นก็เป็นวัว วัวแม่ที่ให้นมลูก ส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็น วัว วัวผู้นะคะ มาชมเลยค่ะ วัวแทะเล็มหญ้า ช่วงยามเย็นค่ะ วัวพื้นบ้านคอกบ้านๆก็จะเป็นลักษณะ วัวที่มีโครงสร้างที่ ไม่ใหญ่มากนะคะ ลักษณะโครงสร้างของวัวพื้นบ้าน ก็จะ มีลักษณะเป็น วัวที่ขนาด รูปร่างขนาดขนาดกลางนะคะ ก็จะอยู่ใน ไม่ ถือว่าเป็นวัวที่ โครงสร้างดีนะคะ แต่วัวพื้นบ้านนี้ จากลักษณะการเลี้ยงแล้วก็ ทำให้ ทำให้ รู้ได้ว่าการเลี้ยงวัว การที่เราจะทำฟาร์มวัวคอกเล็กๆของบ้านๆนะคะ จะทำให้เรารู้ว่าวัวเขามีลักษณะการกิน การเป็นอยู่ที่ เรียบง่ายนะคะ ลักษณะของวัวพื้นบ้านก็จะเป็นวัวที่ เลี้ยงง่าย กินง่าย การเป็นอยู่ของเขาก็จะง่ายในการดูแล รักษาโรคนะคะ นี่จะเป็นแปลงปล่อยที่ให้วัวเขาได้เดินแทะเล็ม ช่วงยามเย็นก็อากาศก็ แดดก็ร่มแล้วนะคะ ทำให้วัวเขาเดิน แทะเล็มหญ้าทำให้ เกิดการผ่อนคลาย ไม่ทำให้ตึงเครียดนะคะ การที่เราเลี้ยงวัวยืนคอก ขังคอกไว้ก็จะทำให้วัว มีลักษณะที่ตึงเครียด แล้วก็วัวก็จะผอมซูบผอมได้นะคะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นลูกวัวลูกคอกนะคะ วัวที่อยู่ลูกคอก นี่ก็จะเป็นวัวแม่ที่ตั้งท้อง เป็นวัวพื้นบ้านที่โครงสร้าง ลำตัวก็ ไม่ใหญ่มากนะคะ ก็ถือว่า รูปร่างก็ใช้ได้ เป็นวัวที่เลี้ยงง่าย กินง่ายนะคะ ลักษณะดีของวัวพื้นบ้าน ก็จะเป็นในลักษณะเช่นนี้นะคะ ที่ฟาร์มคอกบ้านๆติ๊กก็จะมีการ เลี้ยงวัวเป็นอาชีพเสริมนะคะ ช่วงฤดูการทำนานี้ ก็จะ ให้เขาอาศัยอยู่ในคอก แล้วก็จะปล่อยออกคอก เพื่อที่ให้เขาเดินแทะเล็ม เดินแทะเล็มเพื่อ ไม่ให้เขาเครียดนะคะ การอาศัยอยู่ในคอก ก็จะเป็นในช่วง ตอนตอนกลางคืนนะคะ ก็จะขังไว้ในคอก